สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้า ขอหาแสงแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> สวัสดีตอนเช้า วันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ด้วยนะครับ กับบรรยากาศที่โรงเรียนวัดทุ่งศาลาครับ เนื่องจากได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ให้มาร่วมกิจกรรมนะครับ แต่กิจกรรมในวันนี้ไม่ใช่กิจกรรมวันเด็กนะครับ เป็นกิจกรรมการสืบชะตาหมู่บ้านนะครับ ของชุมชนวัดทุ่งศาลานะครับ อาจจะได้ยินเสียงโฆษกนะครับ พากย์ไปด้วยเนาะ โดยวันนี้เนี่ย ผมก็จะเข้าร่วมพิธีกับเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ ว่าภายในพิธีของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีขั้นตอนไหนที่แปลกใหม่จากภาคอื่นหรือเปล่านะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา มะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคา
เป๋นพิธีสืบชะต๋าอะหยังครับ นี่ไมค์ครับ ไมค์ กล้องอยู่เพ่ ไมค์ อันนี้เป็นพิธีสืบชะตาอะหยังครับ
สืบชะตาหมู่บ้าน
สืบชะตาหมู่บ้าน แล้วก็ไอ้ตี้เปิ้นจุดไฟตะกี้นะครับ จุดไฟด้ายสายสิญจน์นี่คือ
สายสิญจน์คืออันนี้สี่สายปู๋จา
อ๋อ
ตี้ปู๋จาของแต่ละคน
ครับ เป็นความเชื่อของล้านนาเนี่ย
ของล้านนา
ครับ แล้วก็
ถ้าทำพิธีสืบชะตา อ๋อ จะต้องมีสิ่งนี้ จะมีเทียน แล้วก็มีสี่สาย
อ๋อ
สี่สายว่าใผว่ามัน
ครับ เป็นการไล่สิ่งบ่ดีกะครับ
ไล่สิ่งเสนียดจัญไรที่ออกจากตั๋วเก่า
อ๋อ ครับ
ครับ เชิญท่านนายกสดา จีนเปง และท่านสุกิจ วงศานันท์นะครับ
นี่จะมี
พร้อมด้วยช่างภาพ เทรนเนอร์ กรรมการทุ่งศาลาเฮานะครับ ในการตัดริบบิ้นเพื่อเปิดถนนนะครับ
มีพิธีเปิดถนนใหม่นะครับ
ถนนคอนกรีต คสล. เสริมเหล็กนะครับ พร้อมด้วยราวกันตกนะครับ
โอ้ ถนนงามขนาด
ตบมือครับ ตบมือ
เรียบร้อยแล้วนะครับ การเปิดถนนใหม่ของบ้านทุ่งศาลานะครับ
ครับ สำหรับแหมชุดนึ่งนะครับ นั้นตางกรรมการจะได้ไปถวายนะครับ ตางพระคุณเจ้านะครับ จะไปรับพรแตนปี้น้องบ้านเฮานะครับ
อันนี้ก็มีโฮงทานด้วยนะครับ จากกลุ่มแม่บ้านนะครับ เป็นโฮงทานเล็กๆ
ครับ ตลาดเราตรงนี้นะครับเนาะ อาจจะต้องขอบคุณนะครับเนี่ย มีวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ
นี่มี โรงทาน
มีข้าวหม้อแกงหม้อนะครับ
โอ้ มีกับข้าวหลากหลายมากเลยครับ จากกลุ่มแม่บ้านทุ่งศาลา โอ้ ก๋วยเตี๋ยว ผัด ราดหน้าก็มี บรรยากาศในงานพิธีสืบชะตานะครับ บรรยากาศหลังเสร็จพิธีก็มีโรงทานเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็จะไปนำของกินนะครับ สวัสดีครับ เจ๊ครับ ครับ ครับ เดี๋ยวกำลังมาจิมครับ ครับ โอ้ ราดหน้าสียันลำแต่ครับ
เจ้า
ครับ ผมได้ราดหน้ามาครับ
ตอนอย่างว่าถามราดหน้าราดตากันละ
น้ำส้มก็มีนะ ครับผม โอ้ ผมแกงฟัก ครับ โอ้ นี่
ข้าวนึ่งก็มีแกงฟักก็มี
นี่ก็ เดี๋ยวมาเอากำยังครับ อันไหน เออ ถ้วยอีกก็ได้ครับ เป็นการ
จะได้เอาไปไว้
แม่นครับ
กินกัน กินนักขนาด กูฮ้อนมือกัน กูจะมากินแล้วมากกว่าฟัก
มักจีนนะครับ
กูก็จะเอาจีนนะ เดี๋ยวไม่เห็นจะตามเพื่อจีนนะ อ้าว ฮ้อนมือ
ขอบคุณครับ ผมเป็นยังครับ อันนี้ครับ ยำลูกชิ้นจ้ะ
ครับผม
โอ้ แม่กินละ <laughs> ครับ โอ้ มากินเหรอ